สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับผม Mister Latte Trader ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาทองคำกันก่อนในวันนี้ เราจะเห็นว่าทองคำเองเนี่ยก็เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย วันนี้ก็เทรดกันที่ระดับ สามพันสามร้อยสิบสอง เหรียญ ล่าสุดครับก็บวกไปแล้ว ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในระหว่างวัน หรือนะครับคิดเป็นเอ่อคิดเป็นเหรียญเนี่ยนะครับก็บวกไป ยี่สิบสอง เหรียญละนะครับในวันนี้เนาะ เอ่อก็ทองคำเองนะครับ อันนี้เป็นกราฟ time frame day ก่อนนะในเชิงของเทคนิคเองเนี่ย เรายังคงเห็นภาพของความที่เป็น up trend อย่างต่อเนื่อง เราเห็นได้จากการอ่าเห็นได้จากอะไร เราเห็นได้จากการที่ราคาณปัจจุบันของทองคำเองเนี่ย ก็เพิ่งกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ตัวเส้นสีเขียวเนี่ยเป็น ยี่สิบ วัน สีส้มเนี่ยเป็น ห้าสิบ วัน หรือสีแดงเนี่ยสองร้อย วัน ดังนั้นเนี่ยการที่ราคาสามารถยืนเหนือตัวเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นแบบนี้เนี่ย มาสะท้อนนะครับว่าณปัจจุบันทองคำในภาพ time frame day หรือภาพใหญ่เนี่ย เขาเป็น up trend อยู่นะครับ ซึ่งถ้าดูผลตอบแทนของทองคำนะย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสินทรัพย์ที่ perform ได้ดีมากๆเลยนะครับ สินทรัพย์หนึ่ง บวกไปแล้ว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยในภาพ day ในภาพใหญ่เนี่ย มันไม่มีข้อกังขาไม่มีข้อกังขาอะไรเลยนะครับ ว่าเขาเป็นภาพที่อยู่ในโหมดของการแบบ up trend นะครับ พร้อมปรับตัวขึ้นต่อ นะ แต่ถ้าเรามาดูใน time frame ที่ เป็น time frame ย่อยลงมาหน่อย อย่างอันนี้เนี่ยเป็น time frame สามสิบ นาที ซึ่งเวลาที่ผมนะ เวลาที่ผมเนี่ย จะ trading นะครับ เล่นเทรดจบในวันเนี่ย ผมก็มักจะดูคู่กับ time frame สามสิบ นาที เมื่อกี้เราบอกว่าภาพ time frame day หรือภาพใหญ่เนี่ย มันดูดีนะครับ แต่ภาพ สามสิบ นาทีเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะมองว่าทองคำเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ แล้วมีโอกาสนะครับที่อาจจะเจอนะครับกับแรงขายทำกำไรออกมาบ้างก่อนนะครับในช่วงนี้ ซึ่งถามว่า เราสังเกตจากอะไรนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครติดตามแผนการเทรดเราตั้งแต่เช้าเนี่ยเราเราก็จะบอกนะครับว่า เอ๊ะ เราเราเชียร์ทองนะ เรามองทองเนี่ยควรอยู่ฝั่ง buy นะ เพราะมันเนี่ยเป็นอ่า ascending triangle นะครับ เบรกขึ้นไปได้ แต่พอเบรกขึ้นไปนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไปถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยนะครับ ราคามันก็ค่อนข้างที่จะ ขึ้นมาพอสมควรและบวกกับในค่ำคืนนี้เองเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ ที่จะเข้ามาหนุนนะครับ หรือ จะกดดันนะครับ ให้ ให้เข้ามาหนุนนะครับ ให้ราคาแบบขึ้นขึ้นไปแรงๆนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับผมมองว่า ทองคำนะครับ ถ้า ถ้าจริงอยู่ในภาพใหญ่อะนะครับเรามองขึ้นต่อแต่นะครับแต่ในระหว่างวันเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะกลับมาเป็นภาพของการพักฐาน เรามองแนวรับของทองคำเนี่ยนะครับ สามพันสามร้อย นะครับแถวๆโซนอ่าสี่เหรียญนะครับสำหรับทองคำ ซึ่งนะครับถ้าแนะนำเป็นแผนการเทรดในค่ำคืนนี้เองเนี่ยเราก็มองว่า สำหรับทองคำเองนะควรอยู่ฝั่ง sell นะครับวาง stop loss ไว้ที่ high เดิม สามสามสองหนึ่ง ที พี ที่หนึ่งเนี่ยนะครับเรามองแถวโซน สามสามศูนย์สี่ ส่วน ที พี ที่สองเนี่ยนะครับเรามองแถวระดับ สามพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับ สามสองแปดหก ก็ประมาณโซนนี้เนาะ อืม ดังนั้นนะครับโดยภาพรวมมาเนี่ยเรามองว่าภาพใหญ่ขึ้นต่อแต่ภาพย่อยอาจจะพักฐานนะครับไม่เห็นดังนั้นถ้าจะเทรดในจังหวะแบบนี้นะครับมันมีความขัดกันนะครับในระหว่างตัว time frame นะครับ time frame ใหญ่กับย่อยเนี่ย เราก็อาจจะแนะนำนะครับว่าเทรดใน position ที่มันอาจจะ ลดลงมาหน่อยนะครับเพราะมันมีความขัดแย้งกันหรือนะครับหรือถ้าจะเทรดเนี่ย เราก็มองว่าโอกาสที่จะลงไปลึกๆนะครับถึง time frame สอง อาร์ ที พี ที่สองเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะน้อยดังนั้นนะครับอาอาจจะเน้นนะครับ sell นะวาง stop loss สามสอง อ่า สามสามสองหนึ่ง ที พี สามสามศูนย์สี่เนี่ยเป็นหลักนะครับมากกว่านะครับมากกว่าจะคาดหวังนะครับ ที พี ที่สองเนี่ยสาม สามสองแปดหกนะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเป็นแผน แผนการเทรดของทองคำในค่ำคืนนี้เรามองว่ามีโอกาสนะครับ ที่จะเผชิญภาพของการพักฐานได้แล้วก็อย่างที่บอกไปนะจริงๆในค่ำคืนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญไม่ไม่ได้มีอะไรเลยจะมีเฟดสาขานะริชมอนด์เนี่ยเบอร์กินเนี่ยนะฮะที่ออกมาพูดนะครับตอนช่วงห้าทุ่มอาจจะต้องดูนิดนึงนะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ โหวตตัวของ เฟด fund rate อะนะครับของทางอเมริกาเนาะดังนั้นก็ต้องติดตามวิวของเขาแต่จริงๆตลาดตอนนี้ก็น่าจะรับรู้ไปพอสมควรแล้วล่ะว่าเออมันมันไม่น่ามีเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะมันน่าจะ ลดดอกเบี้ยได้ยาก ตอนนี้ก็นักลงทุนก็มองนะครับว่าเอ๊ะคงลดได้เต็มที่ก็ครั้งหนึ่งมั้งในปีนี้เนี่ยนะครับดังนั้นก็ ก็คงคิดว่า ประธานเฟดก็คงพูดประมาณนั้นอาเฟดเนี่ยเฟดสาขาเบอร์กินเองเนี่ยนะน่าพูดประมาณนั้นไม่ได้ไม่ได้มีมุมมองที่ต่างคนอื่นเท่าไหร่นะครับ ติดตามกัน อันนี้ก็เป็นตัวของทองคำต่อมาเรามาดูในส่วนของ บิตคอย กัน สำหรับตัวของ บิตคอย เองเนี่ยนะครับเมื่อกี้ทองคำภาพเขาเป็น up trend บิตคอย ตอนนี้ เอ่อก็เรียกได้ว่าเป็น up trend เหมือนกันนะ นะครับก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ กลับมาปกติมั้งจะใช้คำนั้นก็ได้ เพราะว่าคือมันมีช่วงหนึ่งอะครับที่ตรง บิตคอย เนี่ยมันสวนทางกับทองคำคือทองคำขึ้น บิตคอย ลงนะครับแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า ทั้งทองคำก็ขึ้นทั้ง บิตคอย ก็ขึ้นนะครับส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะพูดได้ว่า ไม่อ่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เทรดกับค่าเงินสกุลเงินดอลลาร์ตอนนี้มันขึ้นเพราะว่าดอลลาร์มันอ่อนค่านะครับถ้าเราไปดูตัวของ dollar index เองเนี่ย dollar index กลับมาเทรดในระดับที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย อีกครั้งนะครับการที่ดอลลาร์ลงมาเทรดนะที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย อีกครั้งเนี่ยตัว dollar index นะครับ มันเป็นภาพที่สะท้อนนะ ว่าณปัจจุบัน ค่าเงินดอลลาร์ค่อนข้างที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆนะฮะทุกๆอย่างอะไรที่เทรดเป็นดอลลาร์นะฮะก็ได้แก่ทองคำน้ำมันบิตคอยนะครับหรือ ยู เอส ดี ที เอช บี เงี้ยนะฮะค่าเงินบาทเนี่ยมันก็ดูแข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตัวของสกุลเงินอย่างดอลลาร์ ดังนั้นตัวบิตคอยนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้เออมันดู perform ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในภาพของการลุ้นนะ ผมว่ามันก็พอมี ลุ้นอยู่พอสมควรเลยอะนะครับที่จะขึ้นไปทำ all time high สำหรับตัว Bitcoin เนี่ยเพราะว่า all time high เดิมของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อย เหรียญโดยประมาณ นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย แล้ว ซึ่งก็อีกแค่ประมาณสัก สามพัน เหรียญฮะไม่ได้ยากหรอกนะไม่ได้ยากหรอกสำหรับ Bitcoin เนี่ยเออนะครับแต่ก็ ติดตามกันให้ดีแล้วกันนะครับผมคิดว่า ปัจจัยที่มันจะทำให้ตัวของ Bitcoin ขึ้นไปทำ all time high ได้ในรอบนี้ส่วนหนึ่งนะฮะก็มาจากค่าเงินดอลลาร์นี่แหละที่ทิศทางของเขาค่อนข้างที่จะกลับมาอ่อนค่าอย่างชัดเจนนะครับก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ Bitcoin ก็เตรียมตัวนะครับขึ้นไปเรื่อยๆคู่กับทองคำคู่กับอื่นๆแหละนะครับอะไรก็ตามที่มันเทรดตรงข้ามกับ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมาเตรียมตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งภาพของ ในเชิงของแบบพื้นฐานเองเรามองกันประมาณนั้น ในส่วนเทคนิคเองเนี่ยก็ก็ดูดีนะนะครับเรียกว่าลุ้นเบรกแล้วกันนะลุ้นเบรกภาพใหญ่เองก็ราคาเนี่ยสามารถยืนเหนือตัวเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นเลย ดังนั้นมันเป็นภาพที่บอกอะครับว่าปัจจุบันเขาก็ ยังเป็นภาพ up trend นะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นไปลุ้นทำ all time high ต่อแต่ถามว่าถ้าดูในภาพย่อยๆอย่าง time frame สัก สามสิบ นาทีเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็น time frame ที่เหมาะสำหรับการ trading นะอืม แบบจบรอบในวันอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นสวิงนิดนึงอะไรเงี้ย เออ เป็นไง เราจะมองกันประมาณนี้ครับ เราจะมองกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ย ราคาตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันห่างกันไม่เยอะแหละ ถ้าเข้าไป buy เนี่ยผมอาจจะวาง stop loss ไว้ตรงนี้ครับ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อยเหรียญ นะถ้าเข้าไป buy แถวตรงเนี้ยวาง stop loss ที่ระดับ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อย เหรียญ เสร็จแล้วเนี่ยไป take profit นะครับ ก็แถวๆโซน หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อย เหรียญกับ หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะครับ ก็มองว่า ก็น่าสนใจนะครับในการเปิด buy สวนเข้าไปนะครับณจังหวะนี้สำหรับตัว บิตคอย เพราะว่านะครับราคาก็ พักลงมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับลงมาเข้าหาเรียกได้ว่าเข้าหาตรงเส้น trend line พอสมควรแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า buy ตรงนี้วาง stop loss ตรงนี้นะครับ แล้วไป take profit ข้างบนเนี่ย risk reward อ่ะมันดีนะเออ risk reward มันดีเนี่ยอ่ะอันนี้ผมตีกรอบคู่ไป risk reward ค่อนข้างดีนะครับอืมเพราะว่าถ้าดูตรงนี้นะ เวลาเสียเนี่ยเสียแค่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวลาได้ได้ ศูนย์จุดแปดหก นะครับ เพราะงั้น risk reward เนี่ยมัน มันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่ง มันไม่ใช่หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยนะครับแต่มันเกือบเกือบสองเลยนะนะครับ ดังนั้นก็ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับณระดับราคาเนี้ยผมว่าน่า buy นะ ที พี สองโซนนี้ หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อย เหรียญกับ หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของตลาดหุ้นของทางฝั่งอเมริกาเองเนี่ย เรา เริ่มเห็นสัญญาณที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนะครับเราเห็นราคาก็เริ่มมีการพักตัวลงมา เริ่มมีการพักตัวลงมาแล้วนะสำหรับตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย เอ่อซึ่งสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะเราเห็นว่าเอ๊ะราคาของเขาก็เริ่มปรับตัวลงมาสองวันติดนะฮะหลังจากช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยโอ้โหขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับดูแบบดูดีอะตอนนี้ลงวันที่หนึ่งลงวันที่สองแล้วนะครับเริ่มเริ่มละเริ่ม เริ่มเอาไงต่อดีนะ <laughs> อันนี้เริ่มคิดละนะครับสำหรับตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่อะไรแล้วก็ตามสิ่งเราที่เห็นอ่าสิ่งที่เราเห็นในภาพใหญ่ก่อนนะครับก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเขาจะมีแนวรับที่แข็ง ตรงแถวโซนนี้ ระดับ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ จุด นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ จุดตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คือมี downside อยู่ประมาณสัก ส องเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหลุดตรงเนี้ยมาอันที่หนึ่งเนี่ยเริ่มเสียทรงนะครับ สุดท้ายเนี่ยจุดที่ผมแบบ ยอมมอบตัวนะครับเออ ปัจจุบันผมก็ buy เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่นะครับ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ซื้อเป็นเอ่อ index แต่ผมซื้อเป็นหุ้นรายตัวมากกว่า อ่าหุ้นอเมริกาซึ่งมันก็ relate กันกับตัวของเอ่อดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ดังนั้น จุดที่ผมจะยอมมอบตัวอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเออถ้าถ้าถ้าสมมตินะลงมาตรงนี้ก่อนลงมาตรงนี้จุดแรกเนี่ยผมอาจจะแบ่งขายออกมาบางส่วน แต่ถ้าลงมาตรงนี้อีกเนี่ยเฮ้ยผมก็เริ่มแบบขายเพิ่มอีก เออขายเพิ่มหรือบางทีอาจจะขายทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะอาจจะไม่ถึงขายหมดหรอกขายเพิ่มลงมาให้ถือ portion สัดส่วนหุ้นลงมาแบบน้อยลงอ่ะ ดังนั้น ถ้าหากราคาหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ตรงเส้นสีแดงๆตรงเนี้ยนะครับเออตรงระดับ ห้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ด จุดลงมาเนี่ย ผมมองว่าน่ากังวล นะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ระดับราคาอยู่ที่ระดับ ห้าพันเก้าร้อย จุดเนี่ยผมว่ายังไม่ได้ ดูแย่ขนาดนั้น นะผมรู้สึกนะครับว่าหลายคนแอบดูมีความกังวลนะฮะในส่วนของตลาดหุ้นอเมริกามากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้กังวลนะเพราะว่า คือถ้ามันจะพักมาเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าเขาขึ้นมาจากไอ้ตรงจุดโลเนี่ย คิดดูนะ ขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว เออขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าจะพักลงมาหน่อยอ่ะลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้แคร์นะไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะลงมาแรง ถ้าแค่พักกันนะครับแต่ถ้ามันลงต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อยเงี้ยเอออันนี้อันนี้เริ่มหวาดเสียวแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อสิ่งที่เราจะเห็นนะครับใน ช่วงนี้แล้วกัน ผมก็มองว่าโอเค มัน มันก็คงแบบขึ้นได้ลำบากนะเพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วอาจจะมีจังหวะพักบ้างนะครับแต่พักก็ไม่ควรพักหลุดสองเส้นนี้ที่ผมให้ไป นะ อืม อันนี้คืออ่าอาจจะเรียกว่าเป็นมุมมองแล้วกันในภาพใหญ่ ภาพ time frame day นะที่เราเปิดดูอ่าเปิดคุยกันเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูในกราฟ time frame สัก สามสิบ นาที สิ่งที่เราเริ่มเห็นแล้วเนี่ยณปัจจุบันนะครับก็คือ สิ่งแรกก่อน อันนี้ผมตีให้ดู ตั้งแต่ช่วง แปด เมษ แปด เมษเป็นต้นมานะครับเนี่ย เราดูกราฟ time frame สามสิบ นาทีเนี่ยเราจะไม่เห็น เราจะไม่เห็นเลยนะครับว่า เอ่อมันจะไม่มีจังหวะไหนอ่ะอาจจะมีแชบๆตรงนี้นิดนึงนะเออมันจะไม่มีจังหวะไหนอ่ะที่แบบมันหลุดลงมาแบบเต็มแท่งอ่ะเออราคาหลุดมาเต็มแท่งตรงเทรดในระดับที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเอ่อสองร้อยตรงเส้นสีส้มอ่าสีแดงตรงนี้นะครับ มันไม่มี แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันมีแล้ว นะครับณปัจจุบันมันมีแล้ว แล้วมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดี นะไม่ดีในภาพระยะสั้น ภาพใหญ่เนี่ยเริ่มคือภาพใหญ่มันยัง ยังเรียกว่าเป็น uptrend นะเพราะว่าราคาเนี่ย ราคายังสามารถยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้แต่มันเริ่มมีสัญญาณที่ไม่ดี แต่ภาพย่อยเนี่ยอันนี้เรียกว่าดูไม่ดีเลยนะครับเรามองว่าเออมันน่าจะเป็นภาพของการปรับตัวลงต่อ ดังนั้น อันนี้คือที่มานะครับที่ทำให้ผมมองว่าในค่ำคืนนี้เองเนี่ยตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย น่าจะเป็นภาพของการ ปรับฐานถ้าทรัมป์ไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์อะไรนะ <laughs> เอออันนี้ผมขอย้ำอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ในเชิงเทคนิคมันก็ก็ดูดูอะไรอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยได้นะครับ ใช้ได้นะเรียกว่าใช้ได้แต่ถ้าหากมันมีข่าวอะไรที่มันเป็นแบบอีเวนต์พิเศษเข้ามาเนี่ย โอเคมันก็อีกเรื่องหนึ่งทันทีนะครับแต่ที่แบบตอนแรกมันกำลังไหลลงมาอยู่ดี พอแบบทรัมป์บอกเจรจาได้ปุ๊บมาราคาก็พุ่งขึ้นอย่างเงี้ย อืมมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นก็ก็บนสมมติฐานที่ว่าทรัมป์ไม่ได้ทำเซอร์ไพรส์อะไรที่เป็น positive แล้วกันนะนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับเรามองว่าในค่ำคืนนี้ น่าจะเป็นภาพของการพักฐานนะครับแกว่งตัวลงโอเค สุดท้ายครับมาดูในส่วนค่าเงินคือ เมื่อกี้ อย่างที่เราเคยบอกไป ช่วงนี้อะไรก็ตามที่เทรดตรงข้ามกับตัวของดอลลาร์เนี่ยมันดูแบบขึ้นมาดีมาก รวมถึงค่าเงินอย่าง เอ่อ อี ยู นะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าณปัจจุบันราคาของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเบรก เบรกตรงระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ขึ้นมาได้นะครับตอนนี้ก็เทรดที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม อันนี้บนกราฟ Time Frame Day นะครับซึ่ง ก็ดูค่อนข้างที่จะดูดีอ่ะ ดูดีเลย ทิศทางของเขาเองเนี่ยก็ดูแล้วก็กำลังเข้าสู่โหมดของการค่อยๆเนี่ยค่อยๆปรับตัวขึ้นต่อ ค่อยๆปรับตัวขึ้นต่อและมีโอกาสที่จะ ขึ้นไปหาแนวต้านถัดไปเนี่ยนะครับที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กับ หนึ่งจุดหนึ่งห้าแปด ได้เลยนะครับสำหรับตัวของเอ่อ ยู อาร์ ยู เอส ดี เพราะงั้นในช่วงนี้ถ้าหากใครถือค่าเงินสกุลเงินดอลลาร์ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่า ค่าเงินสกุลเงินดอลลาร์เองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเราก็ ยังไม่เห็นปัจจัยอะไรอะนะครับที่จะมันที่จะมาทำให้ค่าเงินสกุลเงินดอลลาร์เองเนี่ยกลับมาแข็งค่าได้นะครับ นี่เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับที่น่ากังวลแล้วก็ ใครเทรดพวก Product ต่างประเทศนะก็ต้องรู้นะครับว่าเอ๊ะเราเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราก็ต้องแบบแลกเงินไปต่างประเทศซึ่งส่วนมากเนี่ยมันก็แลกไปเป็นดอลลาร์นี่แหละ <laughs> เพราะงั้นบางทีเนี่ย เราไม่เพียงแต่แบบ ขาดทุนจากการลงทุนต่างประเทศนะนะครับแต่เราอาจจะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนตั้งแต่ต้นเลยล่ะนะในช่วงนี้นะเพราะว่าค่าเงินบาทแข็งมากนะครับเมื่อเทียบกับค่าเงินศูนย์ดอลลาร์นะครับอันนี้ผมให้ดูนะฮะ ยู เอส ดี ที เอช บี เนี่ยณปัจจุบันเนี่ย มันลงมา น่าจะ สามสิบสองละ สามสิบสอง ปลายๆนะครับอ่า สามสิบสองจุดเจ็ดแปด เนาะเออ แข็งมากนะครับนะเวลานี้ก็ ค่อนข้างที่จะผิดคาดนะครับเมื่อเทียบกับช่วงต้นปีที่เอ๊ะนักวิเคราะห์หลายคนเองก็มองว่าเงินบาทมันก็น่าอยู่ สามสิบสี่ สามสิบห้า ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่จะทำให้เงินบาทแข็งได้นะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่เกิดจากการที่บาทแข็งนะครับตอนนี้มันเกิดจากการที่ดอลลาร์อ่อน พอ บาทมันทรงแล้วดอลลาร์มันอ่อนเนี่ยนะครับเออสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่ะมันทำให้อ่าบาทเทียบดอลลาร์เนี่ยนะมันก็เลยดูแข็งค่าขึ้นนะครับบาทดูแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ เนาะอันนี้ก็คือทั้งหมดแล้วกันนะครับที่เรามาอัปเดตตลาดกันในช่วงนี้ ยังไงก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึงกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของ Mister Latte Trader ด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ